สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้ำอิตาลีสไปซี่ค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆไปซูเปอร์ใกล้บ้าน โอเคค่ะ เราไปซื้อของพร้อมกันเลยนะคะ ไปจ้า ถึงแล้วค่ะซูเปอร์ เงียบมากค่ะ เปิดเฉพาะซูเปอร์ นอกนั้นปิดหมด ช็อปอะไรปิด มีร้านขายยาเปิด อันนี้ ร้านกาแฟปิดค่ะ ข้างบนปิด อ๋อ ปิดหมด มีแต่ ซูเปอร์เท่านั้นที่เปิดนะคะ ตอนโน่ค่ะ นี่เป็นผักของอิตาลี กระชับฟี่ค่ะ ใช่เนาะกระชับฟี่ ไปกินกับขนมจีน น้ำยาได้ จัดไปหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ผลไม้ เอ้ยไม่ใช่ผลไม้ผักของอิตาลีแปลกๆ เคยชิมแล้วมันออกรสขมๆเนาะเนี่ย ดูสวยดีนะคะเพื่อนๆ ค่ะ กินกับพวกสลัดได้ แต่เราไม่ไม่ชอบกินนะมันขมไม่อร่อยเนาะเนี่ย อืม ถั่วอันนี้คล้ายๆ เอ่อ คล้ายๆถั่วแปบบ้านเรา ใช้แทนถั่ว ใช้แทนถั่ว อ่า ผัดกะเพรากะเพราอย่างเงี้ยใส่ได้ค่ะ ผัดเผ็ดอะไรเงี้ย ใส่ถั่วอย่างเงี้ยใส่ได้ แทนกันได้ บางคนเขาทำส้มตำนะคะเนี่ย บางคนก็ไปทำส้มตำ มะนาวอะค่ะ ผักอันนี้เป็นแกงส้มค่ะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ แครอทสำเร็จรูป เกลือสีชมพูค่ะ หมดแล้ว
อ๋อตั้งเองเหรอ
สวัสดีค่ะ เจอในครัวอีกแล้วนะคะ มาชวนเพื่อนทำเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ผักที่ได้มานะคะ ก็มีหน่อไม้ฝรั่ง นี่จ้ะ แตงกวาค่ะ ซูกินี่ นี่จ้ะ ซูกินี่ กระเจี๊ยบ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลวกกันนะคะ มาลวก จิ้มกับน้ำมาจิ้มกับน้ำพริกของน้ำพริกแมงดาของพิมรี่พาย นี่เลยค่ะ อยากกินมาก อยากกินผักมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค ทุกอย่างพร้อม นี่ค่ะ วัตถุพร้อมแล้ว ค่ะ มุมเดิมนะคะเพื่อนๆ เพิ่มเติม เพิ่มเติม ได้กระทะใบใหม่มาค่ะ นี่ โอเค งั้นเราไปลวกผักกันเลยนะคะ กระทะใบเก่านี่คือถลอกปอกเปิดหมดละ ทั้งสองใบเลย ก็เลยจัดมาหนึ่งใบ โอเค เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ พร้อมกินแล้วค่ะ เมนูสุขภาพ ไปกินกันเลยนะจ๊ะ มีไก่เพิ่มมาหนึ่งตัว นี่ค่ะไก่ ไก่ซื้อมาในห้างค่ะ นี่หนึ่งตัวเลย นี่ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ โอเค เราไปลุยกันเลยนะคะ นี่จ้า มา หิวแล้วค่ะ ก็มีมะเขือเทศนะคะ ผัก แล้วก็มี น้ำพริก นี่ค่ะ ตาแดงพิมรี่พาย เรามาเปิดขวดเลยดีกว่า เนาะ อืม หิวค่ะ น้ำพริกแมงดา กลิ่นหอมมาก นี่ ตักออกมาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าปากขวดเล็ก เอาสองกลิ่นเลย นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำพริกแมงดา ตั้งไว้ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ อ่า ไก่ มัดมาเขามัดมาตัดเชือกก่อน นี่ค่ะ อืม แล้วก็มีนี่ค่ะ น่ำจิ้มแจ่ว มาจิ้มกับไก่ เอ่อ น้ำปลา อุ๊ย น้ำปลาพริกป่นเนาะ มะนาว ค่ะ ในเชือก โอเค กินเลยนะคะ อืม อืม มะเขือเทศ หวานหวาน อืม กินอะไรก่อนดี แตงกวาค่ะ อืม อืม มาเหมือนเพื่อนทานข้าวด้วยกันค่ะ อืม อยากได้ปลาร้าบอง อร่อยอร่อยค่ะ อืม เก็บหัวออกครับ อืม คิดถึงผักเมืองไทยมากเลยค่ะ คิดถึงสะเดา สะเดา อืม คิดถึงขี้เหล็ก กระถิน ชะอม สตอ ลิ้นฟ้า อืม อยากจะหายตัวไปตลาดรังสิตตลาดยิ่งเจริญ อืม อืม กระถินเนาะกินกับหอยนางรม ขอบคุณมากเลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ